ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ สิบสอง เดือนเมษายน ปีพศ สองห้าหกแปด นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ มาติดตาม วิดีโอตอนที่สองนะครับของมะม่วงพันงาช้างนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ผมได้นำมาปลูกจากทางประจวบนะครับ ตอนนี้ผลมีขนาดโตแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า ผลของเขา หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ มันจะคล้ายๆกับมะม่วง หนังกลางวันหรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวผมเองนะครับก็ไม่ได้ไปห่อมันนะครับเอาไว้ปล่อยไว้ตามธรรมชาติของมันนะครับ นี่ขนาดสูงหน่อยนะครับอาจจะมองยากหน่อยนะครับ อันนี้คือลูกที่เตี้ยที่สุดนะครับ ส่วนข้างบนก็จะมีผลใหญ่นะครับข้างบนแต่อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับอาจจะมองยากหน่อยนะครับ สำหรับมะม่วงสายพันธุ์นี้นะครับก็เป็นมะม่วงสายพันธุ์โบราณนะครับก็ น่าจะไม่มีคนเขารู้จักกันนะครับเพราะว่า มันนานแล้วอ่ะ ซึ่งตอนนี้ผมเองก็อายุห้าสิบแล้วนะครับ ผมได้นำมาขยายพันธุ์ต่อนะครับซึ่งจะเป็นรุ่นที่สามนะครับซึ่งรุ่นแรกของมะม่วงพันธุ์นี้นะครับ ก็สูงประมาณ ความใหญ่ของของของลำต้นนะก็คือประมาณสามคนโอบนะครับแต่ ในช่วงนั้นนะครับในช่วงผมเรียนมัธยมต้นน่ะก็คือเขาโดนไฟฟ้าแรงสูงผ่านไร่อ่ะ ก็เลยจำเป็นต้อง โค่นออกนะครับเพื่อ วางไฟฟ้าแรงสูงนะครับ แม่เขาก็เลยต้อง โค่นทิ้งนะครับแล้วก็ นำเมล็ด พันธุ์มาปลูกนะครับ เป็น รุ่นที่สองนะครับ ซึ่ง ตอนที่ผมมาอยู่เพชรบุรีเนี่ยก็ ไปนำเมล็ดพันธุ์ของรุ่นที่สองมาปลูกซึ่งของผมเนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่สามนะครับ ก็น่าจะราวๆเก้าปีได้แล้วนะครับที่เอามาปลูกนะครับ ส่วนรสชาตินะครับก็น่าจะ เอ่อมันพูดยากเหมือนกันนะฮะ <laughs> เพราะว่า มันบอกไม่ถูกนะ เดี๋ยวให้มันสุก แล้วกันดีกว่านะว่าเรามาชิมดูอีกทีหนึ่งว่ามันกลายไหม เออมันจะเหมือนกับ พันธุ์ดั้งเดิมเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นมะม่วง จะกินเหมือนกับทำนองเดียวกับเอ่อมะม่วง น้ำดอกไม้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งจะไม่ใช่มะม่วงมันนะครับ เพราะรสชาติตอนที่เขา ยังแก่อยู่เนี่ยมันจะเปรี้ยวมากนะครับ แต่ว่าสุกแล้ว ก็หวานอร่อยนะครับ รสชาติหวานอร่อย แต่ก็ไม่หวานไม่หวานมากนะครับ จะเป็นมะม่วงทางสุกซะมากกว่านะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เข้ายากหน่อยในไร่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเป็นไร่ที่ คือผมไม่มีทางออกอ่ะ ไม่มีทางออกไม่มีทางเข้านะครับ ถูก ไร่ทั้งสองฝั่งเนี่ยเขาปิดไว้หมดนะครับ เขาเปลี่ยนมือเจ้าของแล้วนะครับเดิมก่อนหน้าเนี่ย จะมีอีกเจ้าของหนึ่งนะฮะผมเข้าได้นะครับ แต่ตอนนี้ เข้าไม่ได้นะครับ ก็เลยต้องแอบๆเข้ามานะครับ ซึ่งเดี๋ยว ต่อไปผมก็จะจะลองทำการ เอากิ่งมา มาทาบกิ่งไปนะครับ ลองขยายพันธุ์ออกไปนะครับ เอาไปปลูก ตรงไร่ตรงที่สามารถเข้าได้นะครับ เดี๋ยวมาติดตามในคลิปหน้านะครับ ตอนที่ผลของเขาสุกแล้วนะครับ เรามาดูว่า สีสันเขาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ